เฉลิมชัยมอบอลงกรณ์ชี้แจงมาตรการรับมือผลไม้ปี สองห้าหกห้า ต่อคณะกรรมาธิการสภา เผยไทยครองตลาดผลไม้จีนเป็นอันดับหนึ่ง ส่งออกทำลายสถิติ พร้อมพิจารณาเยียวยาชาวสวนลำไย หากครม.เห็นชอบ นายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะประธานคณะทำงานจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจผลไม้ล่วงหน้าทั้งระบบ ได้รับมอบหมายจาก ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้เข้าประชุมกับคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรม ที่รัฐสภา เพื่อตอบข้อซักถามและร่วมหารือแสดงความคิดเห็น โดยมีนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณเป็นประธาน ดอกเตอร์ประกอบรัตนพันธ์ คณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยนายวีรกรคำประกอบที่ปรึกษากรรมการและคณะกรรมาธิการ นายกจรเลาประเสริฐ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ในฐานะเลขานุการ คณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ ผู้แทนกรมวิชาการเกษตร ร่วมประชุมหารือให้ข้อมูล และผู้แทนภาคเอกชนได้แก่ สมาคมทุเรียนไทย ผู้แทนสมาคมผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนมังคุด และผู้แทนสมาคมผู้ค้าและส่งออกลำไยภาคตะวันออกเข้าร่วมประชุม โดยนายอลงกรณ์ชี้แจงถึงศักยภาพผลไม้ไทย และผลงานรัฐบาล โดยในปี สองห้าหกสี่ ประเทศไทยครองส่วนแบ่งตลาดผลไม้ในจีน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับหนึ่ง และส่งออกสูงสุดเป็นประวัติการณ์กว่า หนึ่งจุดหก แสนล้านบาท มกราคมถึงพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ โดยเฉพาะทุเรียนส่งออกทะลุแสนล้านเป็นครั้งแรก แม้จะเผชิญปัญหาด่านและการขนส่งจากผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยยึดแนวทางและมาตรการการบริหารจัดการผลไม้ รวมทั้งการปฏิรูปเชิงระบบ ภายใต้ ห้า ยุทธศาสตร์ ของดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และแนวทางการพัฒนาผลไม้ไทย พอศสองห้าหกห้า ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ นอกจากนี้ นายอลงกรณ์ยังชี้แจงประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น โครงการประกันราคาสินค้าเกษตรและผลไม้ โครงการหนึ่งกลุ่มจังหวัด หนึ่งนิคมอุตสาหกรรมเกษตรอาหารสู่เกษตรมูลค่าสูง กลกอ ศูนย์ เอ ไอ ซี ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม Architect and Innovation Center เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และศูนย์ความเป็นเลิศ ยี่สิบสาม แห่ง สนับสนุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี การอบรมบ่มเพาะ และการถ่ายทอดเทคโนโลยี เน้น Make in Thailand เช่น เทคโนโลยีจุลินทรีย์ขจัดการปนเปื้อนและคงสภาพความสดของผลไม้ได้เพิ่มขึ้น โดย เอ ไอ ซี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเทคโนโลยีไนโตรเจน การบริหารข้อมูลโดยศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ National Big Data Center เอ็น เอ บี ซี การบริหารโลจิสติกส์ผลไม้ และสถานการณ์ด่าน รวมทั้งการขนส่งเส้นทางรถไฟจีนลาว โดยขบวนรถไฟขนส่งสินค้าเกษตรของไทยไปจีน เที่ยวปฐมฤกษ์ออกจากสถานีเวียงจันทน์ใต้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ส่วนการขนส่งผลไม้ไทย เหลือเพียงการก่อสร้างด่านตรวจพืชของจีน ที่ด่านรถไฟโมหาน ก็เริ่มใช้บริการได้ ในขณะที่สถานการณ์ด่านและการขนส่งมีแนวโน้มดีขึ้น ทั้งสี่ด่านหลักเปิดบริการยกเว้นช่วงตรุษจีน แต่ยังมีความเสี่ยงจากมาตรการซีโร่โควิด ส่วนค่าระวางเรือเริ่มลดลง มีสายการเดินเรือเพิ่มขึ้น นายอลงกรณ์ยังได้นำเสนอตัวเลขการส่งออกปี สองห้าหกสี่ ซึ่งสามารถส่งออกทำสถิติสูงสุด ทุเรียนทะลุแสนล้าน ทั้งนี้ สิบเอ็ด เดือน มกราคมถึงพฤศจิกายนของปี สองห้าหกสี่ ส่งออกผลไม้ เจ็ด ชนิด ได้แก่ ทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง ลำไย ลิ้นจี่ และมะม่วง จำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองห้าหกสาม ที่ส่งออก หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบแปด ตัน มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท สำหรับทุเรียนส่งออก เก้าแสนสามพันเจ็ดร้อย ตัน เพิ่มขึ้น สามสิบแปดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท เติบโต ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองห้าหกสาม ส่งออก หกแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตัน มูลค่า เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท ทางด้านฤดูการผลิตปี สองห้าหกห้ คาดว่าจะมีผลผลิตออกมา ห้าล้านสองแสนเก้า ตัน เพิ่ม สิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มกว่า ห้าแสน ตัน เทียบกับปี สองห้าหกสาม ที่มีปริมาณ สี่ล้านหกแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตัน โดย สิบเจ็ด มาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี สองห้าหกห้า เพื่อดูแลบริหารจัดการผลไม้ทั้งระบบ เป็นมาตรการหลักในการขับเคลื่อน เช่น มาตรการเร่งรัดตรวจและรับรอง จี เอ พี ซึ่งมีเป้าหมายในปี สองห้าหกห้า ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น แปลง มาตรการช่วยผู้ประกอบการหรือเกษตรกร หรือล้งกระจายผลผลิตผลไม้ออกนอกแหล่งผลิต กิโลกรัมละ สาม บาท ปริมาณ แปดหมื่น ตัน มาตรการเสริมสภาพคล่องให้ผู้ส่งออก โดยจะช่วยเหลือดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ และช่วยผู้ส่งออกที่ส่งออกผลไม้อีกกิโลกรัมละ ห้า บาท ปริมาณ หกหมื่น ตัน กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สนับสนุนให้มีการใช้พระราชบัญญัติเกษตรพันธสัญญา การทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าด้านผลไม้ โดยจะสนับสนุนให้มีการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เพื่อเกษตรกรจะได้ทราบว่าขายผลไม้ได้เท่าไหร่ มีคนซื้อที่มีหลักประกัน เซ็นสัญญาตามกฎหมายชัดเจนไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ตัน มาตรการส่งเสริมการบริโภคผลไม้ในประเทศเป็นต้น ส่วนในกรณีเกิดวิกฤตได้มีการออกห้ามาตรการแก้ไขปัญหาล่วงหน้าทั้งระบบ ปี สองห้าหกห้า ได้แก่ มาตรการป้องกันเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับเหตุการณ์ไม่ปกติ มาตรการช่วยเหลือในการกระจายสินค้า ควบคุมคุณภาพ และกระตุ้นการบริโภคผลไม้ มาตรการช่วยเหลือสนับสนุนการส่งออกผลไม้ไทย มาตรการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มผลไม้ มาตรการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่ปกติ นายอลงกรณ์ได้ชี้แจงประเด็นเรื่อง จี เอ พี ว่า กรมวิชาการเกษตรมีการถ่ายโอนภารกิจมอบให้เอกชนรับรองแปลงสวน จี เอ พี ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองห้าห้าสาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นมา นำร่องแปลงที่มีพื้นที่มากกว่า ห้าสิบ ไร่ ปีที่สองจะถ่ายโอนตั้งแต่พื้นที่ ยี่สิบ ไร่ขึ้นไป ปีที่สามจะถ่ายโอนตั้งแต่พื้นที่ สิบ ไร่ขึ้นไป และในปีสุดท้ายจะถ่ายโอนภารกิจทั้งหมด โดยที่กรมวิชาการเกษตรจะตรวจรับรองให้เฉพาะสมาชิกของกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์การเกษตร เกษตรแปลงใหญ่ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ทางราชการจัดตั้งขึ้นมาเท่านั้น โดยมีหน่วยตรวจรับรองเอกชนที่ได้รับการถ่ายโอนภารกิจตรวจรับรองมาตรฐาน จี เอ พี แทนราชการ โดยกรมวิชาการเกษตรจะดูแลอัตราค่าบริการที่เหมาะสมเป็นธรรม ซึ่งนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณประธานคณะกรรมาธิการแสดงความพอใจต่อการชี้แจงครั้งนี้และจะทำหนังสือเป็นข้อเสนอถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานฟุตบอร์ดต่อไป นายอลงกรณ์กล่าวในตอนท้ายที่สุดว่า ขอบคุณคณะกรรมาธิการที่ห่วงใยชาวสวนและมีข้อเสนอที่ดี โดยคณะกรรมาธิการบริหารจัดการผลไม้ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานจะมีการประชุมครั้งต่อไปวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า และจะนำข้อเสนอจากคณะกรรมาธิการเข้าสู่วาระการประชุม เพื่อพิจารณาปัญหาความเดือดร้อนของชาวสวนลำไยฤดูการผลิตปี สองห้าหกสี่ และแนวทางช่วยเหลือเช่นมาตรการเยียวยา ทั้งนี้ขึ้นกับคณะรัฐมนตรี รวมทั้งข้อเสนอของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาคมต่างๆ เช่นเรื่องกรีนเลน เรื่องด่าน เรื่องการผ่อนผันผ่อนปลน จี เอ พี สำหรับเกษตรกร ซึ่งรู้สึกเห็นใจเกษตรกร ที่จะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะชาวสวนรายย่อย